กระเทียมไทยผักสมุนไพรพื้นบ้าน คู่ครัวเรือน สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเพจ Eat and Travel เพจที่จะให้ความรู้ในด้านการกินและการท่องเที่ยว วันนี้จะพาทุกคนมาทำกระเทียมไทยดองน้ำผึ้งจ้า กระเทียมไทยมีประโยชน์มากเลยนะคะทุกคนมีลักษณะเป็นหัวอยู่ใต้ดิน แต่ละหัวจะมีกลีบอยู่ถึง 5-6 กลีบนะคะ เปลือกหุ้มด้วยสีขาวบางๆ กระเทียมไทยมีประโยชน์เลยนะคะ กระเทียมไทยเนี่ยหนูได้มาจากแม่ย่าอยู่ลำพูนนะคะ แกปลูกออร์แกนิกเลยไม่ใส่อะไรส่งมาให้หนูส่งมาให้พวกหลานๆพวกหลานๆชอบกิน หมูสามชั้นทอดกระเทียม วันนี้เราจะใช้กระเทียมไทยประมาณ 20 กลีบนะคะ ในการนำมาดองน้ำผึ้งกระเทียมไทยนี้นะคะ มีประโยชน์ด้านสมุนไพรเยอะมากๆเลยนะ ดังตัวอย่างเช่นนะคะ ข้อที่ 1บำรุงเซลล์ต่างๆ ในร่างกาย ช่วยให้ผิวพรรณดีและก็แข็งแรง 2. เสริมสร้างภูมิต้านทานและป้องกันการเกิดโรคร้ายต่างๆนะคะ เช่นโรคน้องมะ โรคหัวใจ โรคโลหิตจาง โรคไตและก็เนื้องอกที่ไม่ดีต่างๆ 3. โรคร้าย เช่นความดันโลหิต โลหิตจาง โรคเกี่ยวกับหลอดเลือด 4. ช่วยในการควบคุมคอเลสเตอรอลและการเกิดไขมันเลวนะคะ ยังสามารถช่วยลดน้ำหนักได้อีกด้วย ป้องกัน 5. ป้องกันและรักษาอาการไข้หวัด วิงเวียนศีรษะ หูอื้อ จมูกอักเสบ ไอ น้ำมูกไหล และก็ไซนัส 6. ปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายได้ใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะ 7. ขับสารพิษที่ตกค้างในร่างกาย นอกจากนั้นยังช่วยขับของเสียเช่นขับเหงื่อขับปัสสาวะ ขับเสมหะ และช่วยลดกลิ่นปาก 8. ลดและรักษาปัญหาของเส้นผม เช่นผมบางผมหงอกผมขึ้นช้า 9. ช่วยให้ระบบการย่อยอาหารดี ไม่ทำให้เกิดอาการดังต่อไปนี้ เช่น ท้องอืดท้องผูก อาหารไม่ย่อย อีกทั้งยังรักษาโรคกระเพาะอาหารได้อีกด้วยนะคะ 10. ฆ่าเชื้อในระบบทางเดินอาหารและช่วยฆ่าพยาธิ 11. รักษาโรคผิวหนังต่างๆนะคะ แล้วยังช่วยลดการอักเสบ 12. ลดและรักษาอาการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกข้ออักเสบ แต่ก็มีข้อควรระวังในการทานนะคะ สตรีที่กำลังตั้งครรภ์สตรีให้นมบุตรและกลุ่มบุคคลที่มีปัญหาเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือดเนี่ยอย่าทานเป็นเวลานานบริโภคแต่น้อยๆ แต่พอดีนะคะ กระเทียมที่เราดองใส่น้ำผึ้งไว้แล้วนะคะ หนูเอามาหั่นแล้วก็ปิดฝาให้สนิท แล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็นเก็บไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ 15 วันก็ได้ค่ะ ถ้าอยากให้มีคุณประโยชน์เยอะก็เก็บไว้นานๆหน่อยแต่อาทิตย์หนึ่งเราเอามาทานก็ได้แล้วค่ะ จะทานแต่เฉพาะตัวน้ำผึ้งหรือจะทานทั้งกระเทียมก็ได้ค่ะนะคะหนูเอามาแช่ในตู้เย็น แนะนำให้ตักเนื้อกระเทียมมาแล้วก็เคี้ยวไปตอนเช้า1ชิ้นจ้า